หนูมาเดินเล่นเที่ยวสเปซเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วมึงมีปัญหาอะไรมากันกู พวกกูเนี่ยมาดื่มมา drink
เขาขอความร่วมมือว่า เดี๋ยวถ้าเกิดตำรวจเขาเอารถมาไว้ตรงนี้มาจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเอาฟิลิปปินส์ขึ้นรถ เขาขอ เขาเขาขอความร่วมมือ โอเคโอเค
ให้ความเป็นธรรมแล้วเดี๋ยวเขาจะเอา
ไม่มีความเป็นธรรมกับพี่ตำรวจไทยน่ะ ว่าตำรวจ โอเคตำรวจไทยก็ไม่รู้ว่า ว่ากฎหมายประเทศไทยเป็นยังไง
เขาไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย มีแต่มือของ
ตำรวจอารักขาเวอร์ เออ
ให้มีเรื่องกันไง
รู้อยู่ โอ้ยเสียงหวานด้วยเออ
เออเลิศเลิศดอกคนไทยคนคนไทยคนไทย คนไทยอันนี้คนไทย คนไทย พักผ่อนได้ กูใจแม่กู